ใช่ไหมโอ้ย
อะไรอะอะไรอะ
เราจะไม่ยินเสียงอะไรเลยใครหัวเราะ กดปุ่มปิดเสียงกดปุ่มปิดเสียง
เงียบอย่างนี้นะ
เฮ้ย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้เหรอเฮ้ย
รอบกองไฟ
รอบกองไฟ
เฮ้ย คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆ เนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม GTA Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆ ดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบความรุนแรง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะ ส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดง พวกหล่อนออกไป ส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่ และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือน พี่รักพวกหนูนะคะ ปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้เจ๊จะทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรง มีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะ ส่วนใครที่โตแล้วก็ มาดูกันอีหอยเหมอ
ค่าหา
พัทยา เขาบักฉันเขาบักฉันเขาบักฉัน เขาบักฉันเขาบักฉันเขาบักฉัน
พัทยาอยู่ไหน พัทยาคิดพัทยา
พัทยาตายเลย ตาย พัทยาตายแล้ว พัทยาตายแล้ว พัทยาตายพวกเธอมันร้ายไอ้พวกนางแมลงปอ พัทยาตายเลยเธอฆ่าพัทยาเธอฆ่าพัทยา
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่พูดไม่ดี ไอ้พวกแมลงปอ
โอ้ยพัทยาเขาสลบไปแล้ววะ
พัทยาเถิดพัทยา
พัทยา
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแมลงปอ
ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่เฟกเจอพัทยาไหมคะ
อะไรนะ
เจอพัทยาไหมคะ
เจอไหมคะเจอไหมคะ
ยังเขากำลังพาขึ้นมาอยู่เนี่ย
น่ากลัวจังเลยเธอพวกเนี้ย ทำไอ้คาเมไอ้ชื่ออะไรนะ
เออ
นางชื่ออะไรนะ
คาริน่า
คาริน่า คาริน่านางเข้ามาในบ้านเราแล้วก็แบบเจียวจ้าวด้วยเนาะ
พยัก
อืม
แล้วผมจะทำยังไงครับ
อยู่ดีมาว่าพวกเราดูก็เดินเข้ามาหา
ว่าไงนะ
ใช่นะ
ผมต้องทำยังไงครับเรื่องสอบ
เจอไหม
นั่นแหละก็ไป
เจอไหมอะพัทยา
ตัวรอดนะคะใครน่าไม่อยากให้พวกเขาต้องมาตายเพราะอะไรแบบ
นี้ดูดิเขาแรงจังเลยอะรับไม่ได้
อยู่ในความสงบต่อนะ
รับไม่ได้เลยค่ะรับไม่ได้
เขากระแทกเสียงค่ะ
ครับครับครับเข้าใจเดี๋ยวรอก่อนนะ
โอเคค่ะเขาขึ้นเสียงหนัก
ใช่เธอเขาแทกเสียงตายอย่างเงี้ยเขาบอก
เขาตายหรือตายตาย เกากีไปไหนเนี่ยสถานการณ์นี้เกากีไปไหนเนี่ยฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ
ช้า
บอกหน่อยได้เปล่า
บอกครับบอกพี่เฟกไหมค่ะนาตาชา
พอดีว่าพวกเราอะเจอคาริน่าที่บ้านค่ะคาริน่าเขาเข้ามาในบ้านมาหลบฝนเลยก็ไม่รู้ในบ้านของไลเกอร์ก็ได้คุยกันทักทายกันแล้วเขาก็บอกพวกเราเป็นเลือดสีโคลนแล้วพอทีเนี้ยพอเรามาเต่าแดก็นะคะเขาพาเพื่อนมาเราก็คุยกันว่าเฮ้ยทำไมปีกเขาเหมือนเราเลยเขาเหมือนปีกแมลงปอเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเจียวจ้าวเจียวจ้าวกับเราก็แบบมีการโต้เถียงกันนะคะแล้วอยู่ดีเขาก็ผลักพัทยาตกน้ำหัวกระแทกกับกำแพงก็ตายเลยค่ะจมน้ำตายค่ะ
หลบไปเลยเหรอ
ใช่พัทยาเขาว่ายน้ำไม่เก่งค่ะ
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปคุยที่สำนักงานพีเฟกกันนิดนึงเนาะ
โอเคค่ะ
ได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
แต่จะไม่มีการสร้างความวุ่นวายในนั้นนะครับ
ต้องบอกพวกเขาเสียงดังมากเลยค่ะ
ใช่
จะไม่พูดจนกว่าพวกผมจะถามเนาะ
ไม่พูดก็ไม่พูด
โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคไป
โดนแน่นางทำเป็นคาเมล่ามันชื่ออะไรวะคาริน่า
คาริน่าคาริน่า
โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะ
วิคาริน่ามาแล้ว
มาแล้วเหรอยังหยุดพูดยังหยุดพูดอีกพูดมากจังเลย
เจียวเจ้าเจียวเจ้า
เจียวกระถาไฟใส่เลยไหมโอ้มันก็แก๊กมันก็แก๊กกิบกิบิ
อุ้ย เกากีมา
บอกมันมาเร็วดิเนี่ยมาเร็วช้า
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้กันนะเดี๋ยวรอทำความสะอาด
แยกมาฝั่งนี้ครับ
เราจะเมืองโอเคครับ
มาทางด้านนี้เลยครับ
นั่งรถไฟไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึง
ดูท่าเดินเขาสิ
มันมากมันมาก
มันมากมันมาก
ดู
ดูรองเท้าดูรองเท้าดูรองเท้ามันแย่งซีนเธอแล้วปุ้งยอมเหรอ
ไม่ยอมไม่ยอม
ลายมากอะลายมาก
ดู
ดู
คุณผู้หญิงสองคนเดี๋ยวเข้าไปเป็นพยานด้วยนะ
โอเค
ทางไหนคะทางไหนคะทางนู้นใช่ไหมคะโอเคค่ะพวกแก๊งแมลงปอสู้แก๊งแฟรี่ได้ไง
ใช่ดูด้วยเรา
ก็ชนะแล้ว
ใช่เรื่องแสงได้ด้วยจากตอนคืน
ใช่
เขาพนางเรืองแสงได้หรือเปล่าก่อน
ใช่
นี่เธอช่วยเก็บปีกเน่าๆของเธอสักทีนี่มันบาดหน้าพัน
อย่าเขาด่าพวกหนูค่ะ
ขยับไปสิปีกมันเกะกะ
ได้เธอไม่อยากอยู่ใกล้ๆเขาใช่ไหมล่ะ
เจ็บเจ็บจังเลย
ช่วยอยู่ในความสงบด้วยนะครับ
เล่าเหตุการณ์มาทั้งหมดมา ถ้าไม่ใช่คุณแย้งขึ้นมา
ค่ะเล่าแต่ตอนแรกเลยนะคะ คือพวกเรานอนกันอยู่ค่ะ เพราะเราอะออกจะไปตอกไดอากอน แต่ว่า prefect ชื่ออะไรโวยนะ
วัดโก้
วัดโก้ใช่วัดโก้ค่ะเขาห้ามเราไปค่ะเขาบอกมันดึกแล้วเราก็ขอไปเขาไม่ให้ไปเลย เราก็เลยมานอนกันที่เตียงค่ะนอนเตียงเดียวกัน4คนเลย ตอนนั้นพัทยายังไม่ได้มาที่หอค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาชื่อว่าคาเมล่าคานิล่าคาริน่า
ไม่คารีน่าคารีน่า
คาริน่าโผล่มาจากไหนไม่รู้ค่ะ อยู่เหมือนกับว่าโผล่มายังไงไม่รู้ในบ้านไลเกอร์ค่ะเราก็ตกใจเสียงเขาเหมือนคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกมีแบบ
ขอแย้งค่ะคารีน่าโผล่ไปเพราะว่าศาสตราจารย์คุมาเรียกคารีน่ามาผ่านประตูมิติ
นั่นค่ะเขาโผล่มาอย่างนั้นนะคะแล้วเนี่ยเสียงเขาเหมือนคนคนหนึ่งที่เราแบบว่ารู้จักแล้วเรารู้สึกว่าเรากลัวเขาค่ะ คือพจมานคืออาจจะเป็นเพื่อนในจินตนาการเราก็ได้ เพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าพจมานคือใครใช่ไหมเพราะว่าครูเขาบอกว่าไม่เคยมีคนชื่อพจมานเราก็งงว่าเราฝันหรือเปล่านั่นแหละค่ะเขาก็เหมือนพจมานมากเลยค่ะทีนี้เราก็เลยแบบบอกเขาว่าพจมานหรือเปล่าแบบคุยกันนะคะแล้วเขาก็มาบอกว่าใครคือพจมานหรือพจมานอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช่เหรอเธอไม่ใช่พจมานจริงหรอเขาบอกเขาไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าระวังนะเธอคนที่ใช้เธอผู้ชื่อพจมานอ่ะเขาแบบนิสัยไม่ดีเลย
ขอแย้งค่ะให้ฉันสาบานที่ไหนก็ได้ต่อรูปปั้นต่อผอ.เลยก็ได้ว่าฉันไม่ใช่พจมานเพราะว่าฉันคือคารีน่าเฮลลี่ตั้งแต่เกิดคุณแม่ฉันชื่อเรจิน่าจอร์จ
คือนี่ค่ะนั่นแหละค่ะคือดิฉันคิดว่าเขาเป็นพจมานเขาบอกไม่ใช่พจมานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยเราก็คุยกันแล้วก็ถามพวกเราก็เป็นโรคสีโคลนนะคะเขาบอกว่าเป็นสัตว์ผสมด้วยค่ะ
ขอแย้งค่ะเขาเป็นคนมาพูดใส่ฉันก่อนว่าหน้าฉันเหมือนโคลนเพราะว่าสีผิวที่ดำคล้ำของฉัน
คนไหนพูดคะคนไหนพูด
คนไหน
เพราะฉันเป็น fairy ชั้นสูงนะเธอเป็นอะไรเธอเป็นลูกคนสีโคลนหรือเปล่า
เฮ้ยเธอ
ไม่ใช่เลือดนะหน้าสีโคลนหรือเปล่า
เธอบูลลี่เหรอ
ฉันก็จำไม่ได้หรอกนะเพราะว่าลำพังพวกเธอมันก็ไม่มีเอกลักษณ์อะไรให้น่าจำสักเท่าไหร่
เขาใส่ร้ายพวกหนูค่ะ
ดูดิแค่นี้เขาก็ด่าเราแล้วว่า
ใช่ค่ะ
ครับเล่าต่อครับ
จากนั้นค่ะเราก็หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะแล้วพอตอนเช้าค่ะเราก็อยากไปช็อปของที่แบบว่าตอกไดอากอนนะคะแล้วพอเราไปปุ๊บเราเห็นแบบว่ามีปงมีปีกเดินกันมาด้วยเราก็แบบว่าเฮ้ยมีเผ่าพันธุ์อื่นด้วยเหรอ
ตอนที่หนูเดินเข้าไปหนูไม่ได้ตั้งใจจะเดินไปหาพวกเขาด้วยซ้ำหนูกำลังคุยกับศาสตราจารย์สเตฟานเหนยด้วยซ้ำแล้วพวกหนูก็ได้ยินเขาซุบซิบเรื่องปีกแมงปอปีกแมงวันอะไรของพวกหนูที่ติดอยู่บนหลังและทีนี้พวกเขาก็มาซุบซิบจนทำให้หนูต้องเกิดบันดาลโทสะไปหาพวกเขาเพราะนอกจากนั้น
คือแบบว่าปีกเขาแบบมันแยงตาจริงๆอะค่ะคือเราก็แบบว่าเฮ้ยดูดิมีแบบเผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยหรอปีกอะไรอะปีกแมงปอหรือเปล่าเธออะไรเงี้ยเราซุบซิบกันอะเราก็แค่ซุบซิบกันเราไม่ไปด่าเธอนี่นาแล้วดิเขาก็แบบมาทำลายพวกเราอะค่ะเขาทำถึงตายเลยอะค่ะเขาต่อยภรรยาตกน้ำผลักตกน้ำอะ
ค่ะ
ตายเลย
จริงๆแล้วนิสัยบ้าอะไรก็ไม่น่าจะเป็นพวกขี้นินทาอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่มันใช้ไม่ได้กับกระเทยค่ะกระเทยนินทาเก่ง
ใช่ใช่ใช่
มันอาจจะเป็นข้อยกเว้นให้พวกเธอกัน
ใช่ใช่กระเทยนินทาเก่ง
งั้นคุณก็เห็นแล้วนี่คะบ้านพรีเฟกว่าพวกเขาเริ่มนินทาฉันก่อนเพราะฉะนั้นฉันไม่ผิดอะไรสักนิด
แต่ว่าเธอก็แจ้งอาจารย์ได้นี่คะเธอไม่จำเป็นต้องแบบฆ่าคนก็ได้นี่คะ
ใครฆ่าใครฉันยังไม่เห็นใครผลักใครสักคนหนึ่งเลย
พัทยาพูดพัทยาพูดพัทยาพูดพัทยาบ้างอะพัทยาบ้าง
ยังไงต่อคะจะตัดสินยังไง
พัทยา
เจ้าทุกข์พูดมาครับ
จะบอกว่าพัทยาได้ยินไม่รู้ใครนะคะ บอกว่าเหม็นกลิ่นโคลนซึ่งพัทยาคิดว่าคำพูดที่ไม่ว่าใครจะก็ตามทีอ่ะมันเป็นคำพูดที่ไม่ดีมากๆเลยค่ะแต่พัทยาไม่ตัดสินนะ
ใช่ค่ะคารีน่าก็โดนว่าสิโคลนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คารีน่าได้ยินแล้วคารีน่าก็ไม่โอเค
แต่ตามที่พัทยาเคยอ่านมานะคะ ปกติคนที่เขาทำเขาจะร้อนตัวค่ะ
คารีน่าเสียใจค่ะ
ใช่แล้วเรื่องมันก็มีต่อว่าพัทยาเผอิญไม่ทราบว่าเขามีอะไรกันพัทยาก็เป็นกลางสุดๆแล้วก็เดินมา
เดี๋ยว
มันไม่มีอะไรเป็นกลางทั้งนั้นว่ะในเมื่อเธอใส่ชุดว่าไลก้าอยู่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นกลางเลยอะ
เขาว่าบ้านเราเหรอเขาบ้านเราเขาบ้านว่าบ้านเราทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาว่าบ้านเรา
เปล่าเขาบอกว่าอยู่บ้านไหนก็ต้องเข้าข้างคนบ้านนั้นนั่นแหละ
ก็พัทยาจะบอกนะคะ เพราะว่าพัทยาไม่เคยรู้จักคาริน่ามาก่อนพัทยาจะตัดสินจากมุมมองที่เป็นกลางนะคะ ก็พัทยามาถึงพัทยาก็ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันใครสักคนพูดว่าเลือดสีโคลนปีกแฟรี่ซึ่งพัทยาก็จับอะไรไม่ได้แต่รู้สึกพอเขาเริ่มทะเลาะกันก็เริ่มแบบมีทำนู่นทำนี่
ขอโทษนะคะขอแย้งนี่ขนาดจำอะไรไม่ได้เลยนะคะมาเป็นเรื่องเป็นราวเชียว
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวด้านหนึ่งค่ะ แล้วพัทยาอย่าเพิ่งหัวเราะ
คุณคำนี้คุณนะ
แล้วพัทยาเองก็จะเข้าไปห้ามเพื่อนแต่เหมือนโดนผลักตกลงไปในน้ำแต่พัทยาไม่เห็นว่าใครผลักนะคะ
อันนี้ขอแย้งขึ้นมาที่ไม่รู้ว่าใครผลักเพราะว่ามันเป็นคลื่นทะเลซัดนี่คะเราอยู่บนหน้าบนท่าเรือ
อันนี้ขอแย้งค่ะดิฉันเห็นค่ะ
ดิฉันขอแย้งค่ะ
เห็นค่ะ
ดิฉันก็ขอแย้ง
เห็นค่ะขอแย้งค่ะขอแย้งขอแย้งเหมือนกันค่ะแย้งโม
ครับ
ขอแย้งความสงบครับ
ความสงบฟัง
ถ้าจะเอาขอแย้งเนี่ยคือคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้คือเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดถูกต้องไหม
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าให้ผมพูดจากเนื้อผ้านะถ้าจะบอกว่าทุกคนอยู่ในนี้เห็นเหตุการณ์บ้านคิงกิโดล่าเขาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที
มันก็เสียเปรียบมาตั้งแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วนี่คะ
พัทยาไม่น่าตายเลย
สงบสติอารมณ์ด้วยครับเหตุการณ์ครั้งนี้เท่าที่ฟังดูเนี่ยมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันด้วยความที่ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดเจ้าของเสียงเป็นของใครถูกต้องไหมฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองอ่ะโดนคำพูดที่ร้ายแรงใส่ตรงที่ว่าบอกว่าสีผิวโคลนสีผิวเหมือนโคลนถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะส่วนฝ่ายของไลเกอร์จะเป็นเหมือนกันลักษณะคล้ายกันแต่ต่างกันที่ของคุณเป็นชนเผ่าคนเผ่าพันธุ์ถูกต้องไหมครับแล้วของเผ่าพันธุ์ของคุณอ่ะมันมีชื่อเผ่าพันธุ์อยู่แล้วไม่ใช่เลือดผสมถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เลือดผสมก็คือเลือดผสมนะคะขอแย้ง
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาอ่ะไม่ใช่สายพันธุ์แท้
ก็หาอะไรมาพิสูจน์สิคะว่าเป็นเผ่าพันธุ์แท้เป็นนางฟ้าแต่มาเรียนวิชาแม่มดถ้าไม่เรียกว่าสมสู่นี่มันเรียกว่าอะไรหรอคะ
เป็น fairy ค่ะ fairy
เท่าที่ฟังต่ออยู่ขนาดอยู่ต่อหน้าพวกผมคุณยังไม่ได้ให้เกียรติพวกผมเลยนะ แล้วคุณยังมาพูดถึงเหยียดสีผิวกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
พอดีว่าคาริน่าก็แค่อยากรู้คาริน่าไม่เคยตั้งคำถามอะไรแบบนี้คาริน่าก็แค่อยากจะรู้จักเผ่าพันธุ์อื่นให้ดีกว่านี้เท่านั้น
ขอแย้งนะ ที่นี่เราไม่แบ่งสายพันธุ์นะครับผมทุกคนเท่าเทียมกันนะ
ค่ะ ฉันจะพยายามเข้าใจนะคะ คุณ Prefect จอห์นแห่งครอสซัล
ครับผม
อ่ะฮะ อย่างที่บอกครับ เท่าที่ฟังดูพวกผมสรุปได้แค่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการเข้าใจผิด
ไม่ใช่
ด้วยการกระทำที่ด้วยคำพูดที่มันไม่ได้ชัดเจน
แต่ว่าที่พัทยาตกไปมันมีคนผลักนะคะ ตรงนี้เราจะตัดสินกันยังไงดีคะพี่ Prefect
อ๋อคาริน่าเห็นค่ะโทฮัมเธอเป็นคนผลักเขานี่
สรุปว่าใครผลักครับ ขอตัวคนผลักด้วย
ในเมื่อเขาจะหาคนผลัก
ตอนนั้น
ใช่คาริน่าฉันไม่ได้เห็นเธอฉันเห็นคนนั้นนะผมดำอ่ะ
ใช่
ใช่ฉันก็เห็นเมื่อกี้
โอเค คุณจะยอมรับไหมครับว่าคุณเป็นคนผลัก
คือดิฉันน่ะเพิ่งเข้ามาที่นี่วันแรก
ยอมรับไปเถอะนะโซฮัมเธอเป็นคนผลักเขา
ใช่เธอคนผลักฉันเมื่อกี้ไม่ได้ผลักฉันผลักพัทยา
ฉันไม่ได้ทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าฉันจะทำฉันก็ไม่ยอมรับอยู่ดี
อ้าว
โอเค จบแล้วครับหลุดออกจากปากคุณเองนะ
โป๊ปากเองนะ
ไม่ค่ะดิฉัน
ใช่เธอโป๊ะแล้วเนาะคาริน่า
I did it
เนาะคาริน่าเราเห็นเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะคุณไม่เข้าใจภาษาไทยกันหรอคะดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้ทำและถึงฉันทำดิฉันก็ไม่ยอมรับอยู่ดี
Shut up
ไม่ได้แปลว่าดิฉันทำค่ะกรุณาเรียนภาษาไทยมาให้ดี
Shut down ผี shut down ผี
น่าจะไม่ดาวน่าจะ
เยี่ยมดาว
รบกวนเงียบๆหน่อยนะครับ
ใจเย็นนะครับ
รออยู่นะคะพี่เสกจะตัดสินใจยังไงก็ว่ามา
ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้มันไม่มีหลักฐานคาตาจะมา
จริง
ปักปำดิฉันนั้นมันไม่ได้ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้โซฮัมก็อาจจะเป็นคนที่ผลักจริงแต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
คืออะไรวะ
อาจจะเป็นคนที่ผลักจริง
ดิฉันมีคุณพยาน
แล้วก็อาจจะไม่ใช่ด้วย
ที่ชื่อว่าคุณบิวตี้ฟูค่ะเขาเห็นดิฉันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เดี๋ยวผมรอพยานของคุณมาก่อนแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าฟังไม่ขึ้นก็อาจจะโดนไปด้วยนะ
ใครโดนไปด้วยคุณบิวตี้ฟูเหรอคะเตรียมอะไรคะ
นั่นสิโซฮัมเธออาจจะเตรียมก็ได้นี่เนาะ
นี่
เตรียมอะไรล่ะฉันก็อยู่ที่นี่ตลอดเวลาเบอร์โทรเขาฉันก็ไม่มี
พวกเธอน่ะ พวกเรามาที่นี่กันทำไมอ่ะงงจังมาทำอะไรวะ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
งงวะ
ฉันก็ไม่รู้เลยเนี่ย
ทำอะไรกัน
เธอไม่ได้ไปแจ้งความเหรอว่าพวกฉันทำร้ายร่างกาย
มีคนตายด้วยเหรอเมื่อกี้มีคนตายด้วยเหรอ
ค่ะ
ใครตายอ่ะ
ไม่มีใครตายที่ไม่รู้เรื่องเลย
ว่ะน้องไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ขอถอนคำฟ้องค่ะไม่ได้เกิดขึ้นเลยค่ะ เมื่อกี้น้ำเมอเองค่ะขอถอนคำฟ้องค่ะพัทยาลื่นตกน้ำตายค่ะ
จริงปะทุกคน
มา
ล็อกประตู
กันเถอะไป
ทุกคนเงียบก่อนครับเงียบก่อน
ทำไมอ่ะ
กลายเป็นว่าคุณบอกว่าพวกคุณไม่รู้สาเหตุที่ว่าพวกคุณโดนเรียกมาที่นี่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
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 ใช่
แต่เบื้องต้นรู้สึกว่าทางสารวัตรนักเรียนและกลุ่มผู้รักษาเนี่ยมีเคสที่แจ้งเตือนอยู่ที่ท่าเรือตรงนั้นพอดี
อ๋อพัทยาลื่นหรือเปล่าเมื่อกี้คลื่นมันแรงนะเธอใช่ไหม
ใช่เหมือนที่เธอพูด
ตะไคร่น้ำหรือเปล่าเนาะ
งั้นที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้นี้จะถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จและรับผิดชอบร่วมกัน
ไม่ค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะแต่ว่ามันเข้าใจผิดกันค่ะมันเข้าใจผิดกันเฉยๆเนาะกอดกอด กอดกันกอด
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้อะไรกันเรารักกัน
ใช่ไหมโอ้
เธอเนาะเห็นไหมเข้าใจกันผิดแค่นี้คุยกันก็รู้เรื่องเนาะ
ใช่เราแค่ต้อง
ฉันบอกแล้วว่า ฉันชื่อนาตาชาเธอชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อโชฮัมยาม
สวัสดีโชฮามยามแล้วผู้ชายผมยาวคนนั้นชื่ออะไรหรอ
โอ้ยนี่พี่สาวฉันไม่ใช่ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายอ๋อ
ฉันนึกว่านอชอ
โอ้ย
ไม่ใช่น้องชายนะ
มาปุยมปมาปุย
สวัสดี
โอ้คาริน่าเห็นมาคุยกันก็รู้เรื่องแล้วเข้าใจผิดกันเลย
เลยทำไมเขาไม่ให้เราไก่เกลี่ยกันก่อน
นาซีเข้าใจผิดกันเห็นไหม
ทำไมเขาไม่ยอมให้เราไก่เกลี่ย
อย่าหยิกหลังอย่าหยิกหลัง
ฉันก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับแมลงวัน
ฉันก็ไม่อยากมีเรื่องกับคนที่วางไข่ในน้ำอ่ะเธอเนาะ
นั่นสิ
ฉันก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับคนตายเท่าไหร่หรอกพวกนางฟ้า
ว่าน่าจะก็แซวแรงไปนะ
เป็นนางฟ้าได้
อ๋อเกิด
อย่ามากอดฉันเธอเป็นใครน้ำหนักตัวก่อน
เรารักกันไงเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ไปเลย
ฉันชื่อเกากี
อุ้ยเธอ
ใช่ไหม
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
เราจะไม่ยินเสียงอะไรเลยใครหัวเราะ ก็ปูไปเสียปูไปเสีย
เยี่ยมนี้นะ
เฮ้ย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้เหรอเฮ้ย
รอบกองไฟ
รอบกองไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยประชุมเพลิง
งง
เธอแค่เหมือนกันเหรอ
แคสซิโอ
ฉันก็แคสซิโอ
ฉันแคสซิโอไปอยู่ข้างล่างใต้ดินใต้ดิน
กระเป๋ามันบ้า
คนที่จบและยังไม่จบนะครับวันนี้เราก็ฉลองปิดเทอมกันนะครับอาทิตย์หน้าเราก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับหรือพวกกีฬาฟิสิกส์นะครับเดี๋ยวให้เราเตรียมพร้อมกันด้วยนะครับว่ามันจะมีกีฬาเข้ามาให้เราได้ลงเล่นกันนะครับอาทิตย์หน้านะส่วนวันนี้ก็อยากจะเรียกทุกคนมาขอบคุณนะครับที่ขยันตั้งใจเรียนกันนะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้กับทุกคนได้ของรางวัลละกันเนาะที่ตั้งใจเรียนนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะทำการเสกให้ทุกคนเลยนะ
อาจารย์เขาจะได้มนต์แคสซิโอ
เอาโคอีเซซิโอไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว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 ไม่ทันประชุมไม่ทันแล้ว
ค่ะสายแล้วค่ะ
ไลเกอร์ไลเกอร์ไลเกอร์ ไลเกอร์ไลเกอร์ไลเกอร์แล้วสไลด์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 แล้วก็สไลด์ ไลเกอร์สไลด์ไฟฟ้า
ไลเกอร์โซ่
ไลเกอร์สไลด์ไฟฟ้า
ไลเกอร์ไว้ลาย
โซตายโซโซ ไลเกอร์ ไลเกอร์สองตัวไลเกอร์ไลเกอร์ ไลเกอร์ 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 ไล
เฮ้ย
อ่ะ เราเล่นอ่ะ ใจเย็นๆเราเล่นน่ารักน่ารัก โอ้ยเขินเวลาเราเล่นอ่ะยังไง เราเล่นน่ารักน่ารัก
ตึงย่อนย่อนตึงตึงย่อนย่อน
เหนื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยแล้ว
มันเด้งดุกดิก
ลูกเด็ก
หนังตะนิกเด้ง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 
เออ น่าจะฮยอนปีกชมพูฮยอนฮยอนโซโซฮยอนโซโซฮยอนโซโซ
เพราะว่า
ฮยอนตอบหน่อยฮยอนตอบหน่อย
ฮยอนโจโจฮยอนโจ
ฮยอนโซโซ
โจว่า
เจโซโซจะทำได้
คุณทิพย์สู้ๆนะครับ
บ้านไลเกอร์เจที่เป็นตัวแทนบ้านไลเกอร์ว่ายน้ำไปขัดต่อไป
ตามเลยค่ะตามเลยค่ะตามเลยค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวต้องเดินเดี๋ยวต้องเดิน ภรรยา ภรรยาแล้ว นั่นค้างนั่นค้างนั่นค้าง
ดันอยู่ดันอยู่ดันไป
แล้วดันอยู่ดันแล้วดันแล้ว
ดันแล้วดันแล้วช่วยกันไปยืนนิ่ง
มันจะขยับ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 ได้ไหม
ดันค้างอย่าดันดันหยุดหยุดดันค้าง
ดันค้าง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 แล้ว
ถ้าเราหยุดมันจะไม่ช่วย
ขยับเร็วดันค้าง
โอ้ทำไมไม่ดันค้างกัน
ชนะไปแล้ว
ทุกคน
ไม่ดัน
เก่งมาก
เธอรู้ไหมว่าเราเป็นเจ้าแม่การันตีอีกเมืองนึงอะ
ว่าไงคะ
ทำไมที่นี่กูดันดวงดีวะ
ป้าป่าสจนะคะเขาแบบ รถไฟตกรางนะคะแล้วเขาแบบไม่ได้มาชวนนาตาชาเขาว่าจะชวนนาตาชาไปงานพรอมด้วยกันนะคะ
ว่าใครนะคะใครนะคะ
อ้าวแล้วกูละอีดา
โอ้มีคู่ละมีคู่มาดิ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกับผู้ชายเลยเดี๋ยวไปกับผู้ชายบ้าง
แฮมมอนบรัสราว
อ๋อ
รูฟริกแบรนด์แฮปปี้แมนแกนวักนะคะ
เธอไปเลยเดี๋ยวฉันไปกับผู้ชาย
ไอ้หมอฉันจะไปกับเธออ่ะ
เธอ
เธอมองหน้าฉันเธอ
มองหน้าฉัน
ศาสตราจารย์คะนาชาคงไปกับศาสตราจารย์แฮมมอนไม่ได้ค่ะขอบคุณเขามากเลยนะคะแต่คงต้องขอปฏิเสธก่อนนะคะ
อ้าวถ้างั้น
นาตาชา
ป้าป่าศาสตราจารย์ก็คงจะช้ำใจแย่เลยค่ะ
กูอยากไปกับผู้ชายนาตาชา
มองหน้าฉันมองหน้าฉันเธอมองให้ลึกเข้าไปถึงคนข้างใน
สักครู่นะคะ
มองหรือยัง
ใช่ไหนอะมองหน้ามึงหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะศาสตราจารย์สเตฟานเนอร์ฟเดลกัวซิริโมราปซิ
มองให้ลึกเข้าไปข้างในเธอ
เธอหันหลังอยู่
หันหน้าหันหน้า
ค่ะสักครู่นะคะ
มองเธอมองให้ลึกลงไป
เธอจะมองลึกไงเธออยู่ไม่สุขเลย
เธอมองให้ลึกๆเธอจะเห็นอีกคนนึง
เธอจะเห็นคนนึงคนไหนอะ
ศาสตราจารย์ไม่เห็น
เจ๊หมอเราดีกันแล้วนะเราดีกันแล้วนะเจ๊หมอเราดีกันแล้ว พัดฉันเปลี่ยนเป็นปืนไรเฟิลว่ะไปยิงมันเลยว่ะ ยิงมันเลยอีเวน
เปลี่ยนเป็นปืนเลย มีมันเป็นรูปปืนเลยเหรอคะ
ใช่แต่มันยังใช้ไม่ได้อ่ะมันเป็นไรเฟิลเลยใช้ได้แล้วกาดยิงเลยจ้ะกายร่างมันปืนไปแล้วทำไงดียิงกีเลยจ้ะไรเฟิลเหรอ go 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 fire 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 go go go
ไม่ ใกล้ๆแต่
fire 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 ปัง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  fire เรียกว่ากระแทกกันก็ตายฮัลโหลอะไรวะโทรมานักหนาเลยใครเนี่ย
อยู่ไหนแม่หนูเอง
อยู่ที่มือปราบมาเลยมาเลยมาให้พยานเป็นพยานเลย
แล้วตอนนี้
โอ๊ยไอ้นักหนาใครโทรมาวะใคร
ฉันเองเธอ
เอาพัทยาเหรอพัทยาอยู่ที่มือปราบเธอมาเร็ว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 
ไปไม่เป็นนะเธออยู่ตรงไหนนะ
เกากี
ว่า
มึงไม่มีบทไม่มีบท เกากีไม่มีบทอยู่เฉยๆหล่อนไม่มีบทหล่อนบทของหล่อนอยู่แค่บนเรือจบ
ฉันขอสอบสวนพวกคุณ
อยู่แค่บนเรือ อยู่แค่บนเรือ